โรคที่2นะคะก็คือโรค PDD หรือว่าโรคกระเพาะแท้ขยายนะโรคนี้ชื่อโรคอาจจะแบบอ๋อแค่กระเพาะแท้ขยายเองมันไม่เห็นมีอะไรร้ายแรงเลยใช่ไหมต้องบอกกันเลยนะคะว่าโรคกระเพาะแท้ขยายก็อันตรายพอๆกับ PBFD เลยนะถ้า PBFD นี่เป็นแล้วแบบขนจะร่วงหมดตัวแล้วแบบน่าเกลียดเลยทุกคน สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันในช่อง TeeTurn วันนี้นะคะทุกคนมันก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าเข้าติดตามดูในเฟซนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบว่าคนเลี้ยงนกนะคะนกป่วยกันเยอะมากนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูโรคหลักๆที่ทำให้นกป่วยกันนะคะก็ไม่ใช่โรคหลักๆหรอกทุกคนเอาเป็นว่าเราจะพามาดูอันนี้เป็น3โรคที่แบบสุ่มเสี่ยงแล้วก็เป็น3โรคที่อันตรายร้ายแรงที่สุดสำหรับคนที่เลี้ยงนกเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับ3โรคนี้นะคะในฉบับว่ากระชับแล้วก็กระทัดรัดนะคะฟังแล้วก็คือเข้าใจเลยนะคะทุกคนคือต้องบอกกันเลยนะคะว่าโรคในนกแก้วเนี่ยมันมีโรคแบบว่าย่อยเยอะมากนะคะเอาแบบ basic ที่พบเห็นในทั่วไปเลยก็จะมีเป็นแบบเป็นหวัดมีไรปีกมีไรขนอะไรแบบนี้นะคะมันจะเป็นโรคแบบทั่วไปรักษาหายนะเป็นโรค canker ที่เป็นแบบหนองในปากหนองในลิ้นอะไรแบบเนี้ยมันก็รักษาหายได้นะคะแต่มันจะมีอีก3โรคนะที่เป็นแล้วอะถึงตายได้เลยนะคะทุกคนคือแบบน่ากลัวมากนะก็คืออย่าได้เป็นเลยนะก็คือต้องภาวนาว่าอย่าได้เป็นโรคนี้เลยนะคะโรคที่1นะคะโรค PBFD นะคะหรือว่าชื่อในไทยก็คือโรคจะงอยปากและขนนะคะทุกคนโรคที่2นะคะก็คือโรค PDD นะคะหรือว่าชื่อในไทยก็คือโรคกระเพาะแท้ขยายอย่างที่3นะคะก็คือโรค APV หรือว่าชื่อไทยก็คือโรคเลือดออกใต้ผิวหนังนะคะทุกคน3โรคนี้มันอันตรายยังไงใช่ไหมข้าต้องบอกเลยนะคะว่า3โรคนี้มันอันตรายมากเลยนะเดี๋ยวข้าจะมาอธิบายย่อยแต่ละโรคเลยนะคะทุกคนเริ่มตั้งแต่โรคที่1นะโรค PBFD ก่อนเลยนะโรค PBFD หรือว่าโรคจะงอยปากและขนเนี่ยความรุนแรงของโรคนะคะทุกคนก็คืออาการเบื้องต้นเลยนะมันจะทำให้จะงอยปากนกนะคะยาวกว่าปกติ2ก็คือจะงอยปากและขนใช่ไหมขนเขาจะไม่สมบูรณ์ขนเขาจะไม่แข็งแรงนะคะทุกคนก็คือถ้าเกิดเจอในลูกป้อนเนี่ยขนลูกป้อนเขาอาจจะร่วงได้นะก็คือเป็นลูกป้อนแบบมันยังไม่ถึงวัยผลัดขนแต่ขนหางดันร่วงแล้วร่วงมาแบบปลายขนหนามามันจะแบบมีเลือดติดมาด้วยทั้งที่ปกติมันควรจะเป็นหลอดใสๆนะแต่มันกลับมีเลือดติดมาด้วยอันนี้ก็ต้องน่าเป็นห่วงในโรคน่าเป็นห่วงในเรื่องของโรค PBFD นะคะทุกคนส่วนในเรื่องของนกโตนะคะที่แบบว่าเก็บมาตั้งแต่เด็กแบบแล้วมาแสดงอาการในช่วงที่โตนะคะทุกคนอาการก็คือขนร่วงเยอะผิดปกติแล้วก็จะงอยปากนะคะมันยาวเกินไปกว่าที่ควรจะเป็นนะคะแต่จะงอยปากยาวเกินไปก็ไม่ได้แบบการันตีว่าต้องเป็นโรค PBFD ตลอดนะจะงอยปากยาวเกินไปอาจจะเกิดจากการที่แบบว่าเขาไม่ได้รับปากแล้วมันก็เลยยาวอะไรแบบนี้นะแล้วแต่กรณีนะคะแต่ถ้าเอาชัวร์ๆนะคะว่าน้องเป็นโรค PBFD จริงหรือเปล่าเนี่ยข้าต้องบอกเลยนะคะว่าใน3โรคเนี่ยมันคือไวรัสนะคะทุกคนก็แนะนำให้ตรวจนะคะจะดีที่สุดนะการตรวจนะคะก็คือตรวจเลือดนะคะทุกคนก็ไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลนะเราไม่สามารถเจาะตรวจหรือเราไม่สามารถแบบประเมินแล้วก็มองอาการปุ๊บอ๋อเป็นโรคนี้ชัวร์ๆนะไม่ได้นะไปตรวจให้หมอตรวจนะคะทุกคนค่าตรวจ3โรคก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,500 บาทนะแล้วแต่หมอแล้วแต่คลินิกนะแล้วแต่โรงพยาบาลนะคะทุกคนมันไม่เท่ากันนะแต่ละโรคก็คือไม่เท่ากันด้วยนะอย่างโรค APV อาจจะแพงหน่อยหรือโรค PBFD อาจจะแพงหน่อยก็แล้วแต่นะคะทุกคนแต่แนะนำมือใหม่นะคะเวลาจะซื้อนกเข้าบ้านนะคะให้ตรวจหา3โรคนี้เลยนะเพราะว่ามันเป็นโรคที่แบบ ตายนะทุกคนเอาง่ายๆคือถึงตายนะส่วนใหญ่ตายนะคะโอกาสรอดยากแล้วก็รักษาไม่หายนะเพราะมันเหมือนไวรัสมันเหมือนคนเป็นโรคเอดส์นะคะทุกคนก็คือถึงแม้ว่าจะหายแต่แบบเชื้อมันก็ยังอยู่นะคะทุกคนพร้อมแสดงอาการได้ตลอดนะคะมันไม่หายแบบไม่หายขาดนะไม่เหมือนกับเราแบบว่าเป็นหวัดอ่ะไปกินยาโอเคหายแล้วแบบนี้นะมันเป็นแล้วมันก็นั่นแหละเป็นตลอดนะก็แนะนำนะคะเวลาซื้อนกแพงๆหรือว่านกถูกเนี่ยถ้าเราเอาความปลอดภัยกับนกสมาชิกนกตัวเก่าในบ้านของเราอ่ะก็แนะนำให้ตรวจนะทุกคนเพราะว่าสมมุติเนี่ยเรามีมาคออยู่2ตัวเนี่ยแบบว่าดูปกติตรวจโรคอะไรเรียบร้อยผ่านหมดแล้วแล้วเราไปซื้ออีกตัวหนึ่งตัวเนี้ยเราแบบซื้อมาถูกมากเขาขายถูกมากแล้วก็ซื้อเพราะความถูกโดยไม่ได้ตรวจโรคนะเอาเข้ามาปุ๊บมันเป็นไม่เท่าไหร่นะมันเป็นก็ถือว่าหนักแล้วนะแต่มันยังเป็นพาหะนำโรคที่ตัวมันเป็นเนี่ยมาให้นกแก้วมาคอที่คุณเลี้ยงอีก2ตัวได้นะคะทุกคนคือต้องบอกกันเลยนะคะว่าโรคนี้มันแบบเป็นโรคติดต่อมันเป็นไวรัสนะยิ่งถ้าเป็นโรคจะงอยปากและขนนะคะทุกคนเวลามันเป็นแล้วมันสามารถกระจายเชื้อได้โดยการที่แบบขนละอองขนมันร่วงหรือว่าเศษขนหลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วนกอีกตัวมากินหรือว่าละอองขนมันปลิวไปโดนจมูกนกตัวอื่นหรือเข้าปากอะไรแบบเนี้ยมันจะทำให้ติดเชื้อได้เลยนะคะทุกคนบางตัวติดแล้วก็ยังไม่แสดงอาการนะแล้วแต่ตัวนะมันแล้วแต่ภูมิคุ้มกันของนกแต่ละตัวด้วยนะก็อาจจะไม่เป็นหรือว่าเป็นแต่ไม่แสดงอาการนะคะบางตัวที่อ่อนแอโดนเชื้อไวรัสไปแป๊บนึงก็โอเคแสดงอาการแล้วก็ตายแล้วแต่ตัวแต่ว่า3โรคนี้มันเป็น3โรคที่รุนแรงร้ายแรงและอันตรายที่สุดนะคะทุกคนมันเหมือนแบบเป็นมะเร็งอ่ะประมาณนั้นโรคที่2นะคะก็คือโรค PDD หรือว่าโรคกระเพาะแท้ขยายนะโรคนี้ชื่อโรคอาจจะแบบอ๋อแค่กระเพาะแท้ขยายเองมันไม่เห็นมีอะไรร้ายแรงเลยใช่ไหมต้องบอกกันเลยนะคะว่าโรคกระเพาะแท้ขยายก็อันตรายพอๆกับ PBFD เลยนะถ้า PBFD นี่เป็นแล้วแบบขนจะร่วงหมดตัวแล้วแบบน่าเกลียดเลยทุกคนแต่ PDD นะคะความร้ายแรงของมันจะอยู่ที่กระเพาะแท้ขยายเวลานกเขากินอาหารไปแล้วมันจะไปอยู่ในกระเพาะพักแล้วค่อยๆย่อยแล้วก็ไปอยู่ในกระเพาะแท้ส่วนนกที่เป็นโรคกระเพาะแท้ขยายเนี่ยก็คือกระเพาะแท้มันไม่ทำงานนะคะทุกคนเหมือนแบบน้องแบบไม่ได้กินอาหารเลยนะก็เหมือนแบบว่าน้องกินอาหารมาวันนี้นะน้องไม่ได้กินอาหารไปประมาณ 4-5 วันแล้วพอน้องเริ่มป่วยจากโรคนี้แต่พอเอาไปเอ็กซเรย์นะคะทั้งที่น้องไม่ได้กินอาหารมา 4-5 วันแต่อาหารมันจะอยู่ในกระเพาะแท้ของเขาซึ่งมันจะมีกระเพาะพักนะคะทุกคนหลังจากที่มันพักเสร็จมันก็จะไหลเข้าสู่กระเพาะแท้ในเมื่อน้องไม่ได้กินอาหารมันไม่ควรจะมีใช่ไหมแต่ว่าอาหารมันอยู่ในกระเพาะแท้แบบไม่เคลื่อนไปไหนเลยก็คือกระเพาะแท้มันไม่ทำงานนะคะทุกคนพอไม่ทำงานแล้วมันจะส่งผลอะไรก็คือน้องจะไม่ดูดซึมนะทุกคนไม่ดูดซึมอาหารแล้วก็จะผอมตายแล้วก็ค่าตับค่าไตค่าเลือดอะไรแบบนี้จะพังทุกอย่างจะพังหมดเลยนะคะทุกคนก็และท้ายที่สุดก็คือจะตายนั่นเองนะคะก็ถ้าเป็นก็รักษาตั้งแต่เนิ่นๆก็รักษาได้รักษาจนน้องกลับมาปกติได้แต่เชื้อไวรัสเนี่ยมันก็ยังไม่หายไปมันก็จะยังอยู่ในตัวของน้องเขาตายนั่นแหละทุกคนโรคกระเพาะแท้สาเหตุมาจากอะไรใช่ไหมสาเหตุมันมาได้หลายสาเหตุเลยนะมันจะเป็นแบบว่าคือข้าได้ถามหมอมาแล้วนะคะหมอบอกว่ากระเพาะแท้เนี่ยมันก็ยังไม่น่ากลัวเท่า PBFD กับ APV เท่าไหร่นะแต่มันก็ยังถือว่าน่ากลัวอยู่นะทุกคนคือกระเพาะแท้เนี่ยมันเกิดได้หลายสาเหตุนะสาเหตุแรกก็คือเกิดจากไวรัสก็เหมือน PBFD เลยเกิดจากไวรัสก็คือเหมือนโคโรนาเหมือนเราติดโควิดอะไรประมาณนี้นะกับสาเหตุที่2ก็คือ ปัจจัยอะไรก็ตามที่ส่งผลให้น้องเขาอะกระเพาะแท้ขยายนะอันนั้นก็จะนับว่าเป็นโรค PDD เหมือนกันนะคะแต่ถ้าเกิดไออย่างนั้นนะมันจะมีโอกาสรักษาหายขาดได้เลยนะเพราะมันไม่ได้เกิดจากไวรัสคือต้องบอกเลยนะคะว่าอะไรก็ตามที่เกิดจากไวรัสเนี่ยสำหรับนกนะมันรักษาไม่หายนะคะทุกคนมันจะอยู่กับน้องเขาไปจนตายเลยนะสาเหตุอะไรก็ตามที่ทำให้กระเพาะน้องเขาขยายนะคะก็อย่างเช่นแบบน้องเขากินไปปุ๊บน้องเขาเปิดไปกินอึตัวเองอึเขามีโปรโตซัวมีตัวบิดอะไรแบบนี้มันจะแบบไปพอไปเรื่อยๆปุ๊บน้องเขากินอาหารทำให้อาหารไม่ย่อยน้องเขาติดเชื้อในกระเพาะพักทำให้กระเพาะพักน้องเขาขยายอะไรแบบนี้ก็จัดว่าเป็น PDD ก็จัดว่าเป็น PDD เหมือนกันนะคะทุกคนแต่เป็น PDD ที่ไม่ได้อยู่ในไวรัสก็คือหายขาดได้แต่ต้องรักษาให้ถูกวิธีนะคะทุกคนแต่ก็ส่วนใหญ่แล้วมันจะเกิดจากไวรัสนี่แหละทุกคนก็ระมัดระวังกันหน่อยนะคะก็เวลาจะรับนกก็หมั่นไปตรวจดีที่สุดนะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะโรคที่3นะคะก็คือ APV นะโรคอันนี้นะคะน่ากลัวสุดเลยนะตั้งแต่ข้าวฟังมาแล้วก็เป็นโรคที่แบบเกิดได้น้อยนะไม่ค่อยพบเจอเท่าไหร่นะคะแต่ก็รุนแรงมากๆนะโรคนี้นะคะถ้าเกิดกับลูกป้อนนะคะมันจะเป็นอาการแบบว่าเลือดออกใต้ผิวหนังนะเวลาเราแบบ แหวกดูขนนกนะคะทุกคนมันจะเห็นมันแบบมันเห็นเป็นจ้ำๆสีม่วงเหมือนแบบคนช้ำในเหมือนกับเวลาเรากระแทกอะไรแล้วมันช้ำผิวหนังอะไรประมาณนี้แหละทุกคนประมาณนั้นเลยนะคะแต่สำหรับนกมันจะร้ายแรงกว่าตรงที่เราเห็นเลือดแค่แบบหน่อยหนึ่งช้ำๆอยู่ที่ใต้ผิวหนังน้องเขาใช่ไหมแต่เวลาน้องเขาตายแล้วมาผ่าชันสูตรด้วยทุกคนก็เลือดตรงนี้ที่เห็นน้อยๆนะข้างในคือมันเป็นก้อนที่ใหญ่มากอะทุกคนพอก้อนเลือดใหญ่มากเนี่ยมันจะไปทับอวัยวะต่างๆนะทุกคนทำให้น้องแบบว่าตายนะคะทุกคนคือต้องบอกว่าโรคเนี้ยเป็นโรคที่แบบเร็วมากนะคะทุกคนถ้าตรวจเจอคือแป๊บเดียวตายเลยนะอย่างเวลาเราไปแหวกขนนกแล้วเจอจ้ำเลือดสีม่วงนะน้องจะตายภายใน24ชั่วโมงเลยนะคะทุกคนโรคนี้คือแบบไม่มีทางรักษาเหมือนกันนะคะก็ได้แค่ประคับประคองอาการพอหายแล้วก็ยังมีโอกาสสามารถกลับมาเป็นได้อีกนะคือโรคนี้มันแบบว่าถ้าเกิดในนกเล็กนะคะแบบแป๊บเดียวตายเลยนะแค่เห็นปุ๊บเผลอๆนี่1-2 ชั่วโมงน้องเขาไปสวรรค์แล้วนะทุกคนพอเวลาเลือดมันออกเข้าไปเยอะๆนะมันไปทำลายระบบต่างๆเลือดมันแบบเป็นก้อนใหญ่มากนะถึงแม้เรามองเผินๆมันแบบอ๋อเป็นจ้ำเลือดน้อยๆทายาก็หายอะไรเงี้ยไม่ใช่มันคือ APV นะคะทุกคนแยกให้ออกนะคะโรคนี้อันตรายติด top chart เลยนะทุกคนเวลาน้องเขาเป็นอย่างเงี้ยปุ๊บอาการหลักมันก็คือจะทำให้น้องเขาแบบว่าคือเหมือนแบบเวลาก็เลือดมันเยอะปุ๊บระบบต่างๆในร่างกายน้องมันจะหยุดทำงานนะอาหารก็จะไม่ย่อยและอึก็จะไม่อึและเพราะอึไม่ได้อะไรแบบนี้มันส่งผลเอฟเฟกต์หลายอย่างนะคะทุกคนก็ข้าต้องบอกเลยนะคะว่าเวลาจะรับนกนะคะก็อย่าเห็นแก่ของถูกนะถูกและดีไม่มีในโลกนะคะทุกคนแบบบูโกตัวละ 20,000 ไม่ได้ตรวจโรคอะไรเลยรับมาอ้าวแล้วถ้ามันเป็นโรคเอาไปรักษาอีก 4-5 หมื่นหรือเป็นแสนมันไม่คุ้มนะคะทุกคนก็ตรวจโรคเพิ่มเงินอีก 30-30 พันหรือว่าเพิ่มราคานกไปอีก 10,000-20,000 เพื่อให้ได้คุณภาพความชัวร์ว่าน้องจะไม่เป็นโรค3โรคเสี่ยงเนี่ยคือเป็นโรคอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่3โรคเนี้ยมันจะมีโอกาสที่แบบจะรักษาหายแล้วน้องจะไม่ตายนะถ้าเป็น3โรคนี้คือแบบเครียดเลยนะคะทุกคนยิ่งมีนกตัวเก่าอยู่แล้วนกตัวใหม่เป็นโรคใน1ใน3โรคเนี้ยคือแบบเครียดหนักเลยเพราะว่ามันจะมีโอกาสที่ตัวเก่าเราอ่ะจะติดโรคจากตัวใหม่แล้วแบบถ้าเลี้ยงนกแบบว่าตัวเก่า10ตัวแล้วมีตัวใหม่ที่เป็นโรคแบบ1ใน3โรคเนี้ย1ตัวนี้แบบมันมีโอกาสที่จะกระจายไวรัสออกไปได้ประมาณ 10% เลยนะคะ ทุกคนก็ตรวจโรคดีที่สุดนะคะ ทุกคนก็อย่าเห็นแก่ของถูกนะเชื่อข้าวนะคะ ทุกคนเพราะว่าถูกและดีไม่มีในโลกนะจ๊ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับการแชร์ประสบการณ์นะคะ ทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามคลิปใหม่ให้ข้าวเลยนะหรือว่าถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็แชร์ให้คนอื่นดูด้วยนะคะ ทุกคนโอเคก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายก็เวลาจะเลือกซื้อนกนะคะ ก็ดูหลายๆอย่างนะเช็คสุขภาพร่างกายเช็คแววตา เช็คความอ้วนความผอมอะไรของน้องให้ดีนะคะ ทุกคนแล้วก็ดูสถานที่เลี้ยงว่าสะอาดไหมนะคะ ทุกคนแล้วก็ แค่นั้นแหละไปละบ๊ายบาย